ครับครูเปานะครับในช่อง SMS Music นะครับวันนี้จะมาพูดในเรื่อง 5 เหตุผลนะครับที่ผมไปสืบเสาะแล้วก็ค้นหามานะครับว่าเป็น 5 เหตุผลที่ทำให้คนนะครับเลิกเล่นกีต้าร์ ฝึกแล้วมันไม่ work หรืออะไรเงี้ยแต่มันจะมีอยู่ใน 5 เหตุผลนี้นะครับลองดูนะครับว่าคุณเนี่ยอยู่ในเหตุผลข้อไหนเนาะ อย่างแรกเลยจริงๆไม่ใช่แค่กีตาร์นะผมว่าเครื่องดนตรีหลายๆส่วนก็ได้แต่เนี้ยผมยกเป็นกีตาร์ก่อนละกันอย่างแรกเลยนะครับก็คือว่ามีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนคือไม่รู้ว่าเล่นไปทำไมนะครับดนตรีเนี่ยให้รู้ว่ามันเป็นเหมือนภาษาเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเหมือนกับเราเรียนภาษาอังกฤษแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเก่งภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรนะครับก็เป็นเหตุให้อันเนี้ยแรงจูงใจนะครับที่จะเล่นเนี่ยเพราะว่าผมเจอนักเรียนหลายคนนะครับเล่นได้เล่นเก่งเลยครับแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเพลงอะไรไม่รู้จะเล่นไปทำไมอะไรแบบนี้นะครับถามว่ามีความสุขไหมก็เฉยๆแบบนี้นะครับซึ่งไอ้พวกแรงขับหรือว่าเป้าหมายพวกนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับบางคนอาจจะเพราะว่าไปจีบสาวคนนี้ก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบเสียงมันไพเราะรู้สึกว่าเล่นได้แล้วมันเหมือนกับ เอาชนะตัวเองได้แล้วก็อดทนเราฝึกอันนี้ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็มีเหตุผลหลากหลายมากมายนะครับแต่ว่าอย่างแรกที่สำคัญเลยคือเป้าหมายในการเล่นของเราว่าเราเล่นเพราะอะไรนะครับเราชอบมันเพราะอะไรเหมือนเราชอบผู้หญิงสักคนหรือชอบผู้ชายสักคนอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยนะครับมันต้องมีเหตุผลที่ดีว่าฉันชอบเพราะเขากีตาร์มันสวยดีอะไรแบบนี้นะครับกีตาร์มันเท่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าไปชอบใครสักคนแล้วก็ไม่รู้ว่าชอบเขาทำไมนะครับพอเห็นภาพเนาะเหตุผลที่2นะครับที่ปกติคนก็พอฝึกแล้วก็เริ่มเลิกล้มไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มฝึกตรงไหนอันนี้เจอบ่อยนะครับเวลาเจอในกลุ่มกีตาร์โปร่งผมเริ่มเล่นครับแต่ผมไม่รู้จะเริ่มฝึกยังไงทีนี้ไอ้เริ่มฝึกยังไงเนี่ยนะครับก็บางคนพอไม่รู้เนี่ย หาเองใช่ไหมครับทีนี้พอหาเองเนี่ยบางทีไปฝึกอันที่ยากเลยก็เป็นเหตุให้ฝึกผิดจุดนะครับทีนี้ในส่วนไม่ใช่ว่าในส่วนคลาสของผมในส่วนช่องของผมเนี่ยมีตอนที่เป็นสอนฟรีๆนะครับไปดูเริ่มต้นจากตรงนั้นก็ได้นะอันนั้นผมก็จะปูพื้นฐานมาตั้งแต่ว่า EP 1 2 3 4เนี่ยสิ่งที่ต้องรู้เรียงลำดับมานะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ในลำดับขั้นตอนว่าต้องฝึกอะไรเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราง่ายขึ้นแล้วเราก็ฝึกได้ถูกจุดแล้วก็ไม่สเปะสปะนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับว่าเล่นได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับเหตุผลที่3นะครับอันนี้เริ่มเป็นเหตุผลที่ฝึกไม่เพียงพอนะครับคำนี้เนี่ยคำว่าฝึกเพียงพอเนี่ยมันแต่ละคนเนี่ยครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็สามารถแป๊บเดียวก็จับคอร์ดหรือว่าเข้าใจหรือว่าอะไรได้แต่บางคอร์ดเนี่ยก็ใช้เวลานานหรืออะไรแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยอันเนี้ยเป็นข้อหนึ่งที่อย่าเพิ่งล้มเลิกอย่าเพิ่งล้มเลิกในความพยายามของเรานะครับอันนี้มันจะกลับไปที่ข้อหนึ่งนะครับที่ว่าแรงจูงใจเนี่ยตัวลงแรงจูงใจของเราคืออะไรบางทีพอเจ็บนิ้วเราก็อดทนอดทนนะครับจนถึงจุดหนึ่งแล้วนิ้วมันจะด้านแล้วไม่เจ็บจริงๆนะครับตอนที่ผมฝึกกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยมี คนบอกว่าเจ็บนิ้วนะเจ็บนิ้วนะแต่อดทนหน่อยเดี๋ยวผ่านไป1อาทิตย์มันจะหายเจ็บอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ผ่านไปสักประมาณ 3-4 วันนะครับผมก็จับทุกวันเลยแล้วมันก็หายไปจริงๆนะครับมันหมายถึงว่านิ้วเราก็ด้านขึ้นนะครับแล้วมันก็ไม่เจ็บทีนี้ถ้าผมหยุดเล่นกีต้าร์ไปนานๆมาจับกีต้าร์ก็ยังเจ็บนิ้วเหมือนกันนะครับตอนนี้นะถ้าผมสมมุติว่าไม่จับกีต้าร์1อาทิตย์แล้วมาจับกีต้าร์อย่างเงี้ยก็เจ็บนิ้วนะครับแต่เจ็บแป๊บเดียวนะครับไม่ได้เจ็บเป็นวันๆเหมือนเมื่อก่อนละอันนี้ก็คือว่าต้องฝึกฝนให้เพียงพอนะครับซึ่งบางทีนักกีต้าร์ที่เขาฝึกนานๆเนี่ยโอ้ฝึกวันละอย่างช่วงเริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องมี30นาทีนะครึ่งชั่วโมงอันนี้ถ้าคุณยังฝึกไม่ถึงนะแล้วบอกว่าผมเล่นไม่ได้แล้ว ผมไม่มีพรสวรรค์เนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ใช่นะแต่ลองทำดูก่อนนะครับซึ่ง30นาทีต่อวันเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับไม่ใช่ว่านั่งแล้วก็โอ้โหดี30นาทีแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะแบ่งผมอยากให้แบ่งเป็น10นาทีนะครับ10นาทีตอน ตื่นเช้าอย่างนี้นะครับแล้วก็หรือ10นาทีหลังอาหารเที่ยง10นาทีก่อนนอนนี่เราก็ได้ซ้อม30นาทีแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการฝึกที่มีประโยชน์นะครับไม่ใช่นั่งเล่นนะสมมุติเราฝึกเราอยากจับคอร์ด G ก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าวันนี้เราจะฝึกอันนี้นะครับแยกการฝึกกับการเล่นนะครับแล้วก็ในส่วนข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือว่า เป้าหมายนะครับในการฝึกที่ไม่ชัดเจนก็คือไม่รู้ว่าจะคล้ายๆกับว่าไม่รู้ว่าฝึกอะไรแต่เนี้ยเริ่มรู้แล้วแต่ว่าการฝึกเนี่ยก็สเปกสปะไปนิดหนึ่งนะครับเหมือนนึกภาพว่าถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ย เป็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเวลาเขาฝึกเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามีแบ่งทีมแล้วก็เตะอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาก็จะแบ่งแต่ละตำแหน่งแยกออกมาฝึกอย่างนี้ในกีตาร์ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราตั้งเป้าที่ชัดเจนว่าวันนี้เราจะฝึกเปลี่ยนคอร์ดจากคอร์ด G ไปคอร์ด C จากคอร์ด G ไปคอร์ด D ใน10นาทีนี้นะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะตั้งเป้าเป็นอันนี้และนั่นก็จะทำให้การซ้อมของเรานะครับมีประสิทธิภาพและแน่นอนเราสามารถวัดผลได้ว่าโอเควันนี้เราจับคอร์ด G ไปคอร์ด C อย่างเงี้ยได้แล้วอย่างนี้นะครับหรือว่าฝึกจับคอร์ด C อย่างเดียวใน10นาทีนั้นนะครับอันนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะพอเป้าหมายไม่ชัดเนี่ยก็แน่นอนครับการฝึกเนี่ยก็ไม่รู้ก็ฝึกสเปซสปะนะครับแล้วก็เล่นไม่ได้ สุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายที่บางทีคนที่ล้มเลิกไปเนี่ยก็คือไม่มีครูหรือไม่มีผู้แนะนำนะครับไอ้คำว่าครูเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าครูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาละซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแค่ครูในออฟไลน์หรือว่าในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับก็มีครูใน YouTube ซึ่งเราก็สามารถดูได้แล้วก็ดูจาก ผู้ที่ติดตามหรือว่าดูจากการสอนเขาว่าเข้าใจได้ง่ายไหมหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เอ๊ะเขาสอนเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราก็ยังงงๆแต่อาจจะฟังครูอีกท่านหนึ่งได้เข้าใจมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีกำลังเนาะในการไปเรียนอย่างนี้นะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้เรื่องที่ความรู้ที่ครูให้มานะครับเพราะต่อให้ครูระดับโลกมาสอนเราเนี่ยก็แน่นอนครับถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรนะครับมันครูระดับโลกคนไม่ได้มาการันตีอะไรแต่สิ่งที่สำคัญครูที่เก่งมากๆเนี่ยก็จะคอมเมนต์ให้เราได้ว่าเราจะต้องกลับไปฝึกตรงนี้ไปแก้ไขตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นทางลัดอันนึงก็ได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับถ้าเล่นกีฬาถ้าเราเล่นกับนักกีฬาโอลิมปิกอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าเราก็ติดทีมชาติได้ไม่ยากเนาะแต่แน่นอนถ้าเราขี้เกียจผมก็ว่าเราก็ยากเหมือนกันที่จะเป็นทีมชาติหรือเป็นตัวแทนที่จะไปแข่งโอลิมปิกแบบนี้นะครับ ฝึกดนตรีก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราได้ครูที่ดีนะก็หาครูที่ดีแบบนั้น หรือว่าผ่านจากการแนะนำหรือถามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดช่วงเวลานะครับในการฝึกแล้วก็ฝึกได้ตรงจุด แล้วก็เหมือนกับมีเหมือนกับหมอที่สามารถบอกอาการคนไข้ได้ว่าต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝึกตรงนี้มากขึ้น อันนี้ก็เป็น 5 เหตุผลนะครับที่ ส่วนใหญ่ฝึกกีต้าร์แล้วก็ล้มเลิกไปนะครับทีนี้ลองดูนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในข้อไหนนะครับแล้วก็มีทางแก้ปัญหาอะไรยังไงหรือยังนะครับก็รออ่านคอมเมนต์กันอยู่นะครับแล้วก็ยังไงฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับความรู้ดีๆดนตรีก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ